วันนี้ช่างออกนอกพื้นที่นะครับ อยู่บ้านยวนไซนะครับ เดี๋ยวไปดูอาการก่อนนะครับ
เย็บเองไม่ติดนี่
น้องเขาบอกว่าอาการยังไงนะ อาการเพิ่มนะ
มันเมื่อตักได้ข้างหลังไม่ติดแต่ข้างบนนี่มันไปดีนะแต่ข้างหลังไม่ติดแต่มันซึ่งมันเย็บไม่ติด
อ๋อคือ อาการคือกระโดดนะครับ กระโดดหรือข้าม
ใช่ มันไม่ติดเลยมันไปไม่ติดเลย
ได้คาดบอยไหม
มันคาดบ่อย
อ๋อ
ได้ค่ะต้องใส่แต่เข้มต้องให้เหลือแต่มาโจ๊กโรบาวมาใส่หายใส่ไม่เห็น
นี่อย่าพาจ้างเหรอครับนี่
เย็บผ้าเองเย็บไว้ใส่เอง
โอเค อ๋อได้เลยรู้อาการคร่าวๆแบบนี้ก็เดี๋ยวซ่อมให้ครับโอเค
ใช่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเบ็ดไอ้
อันนี้คือ โอ้โหตึงมากครับเนี่ยกดไม่ลงเลยครับเนี่ยนี่ ตัวนี้ครับที่ทำให้ได้ขาดก็มีส่วนนะครับเพราะว่าสปริงค่อนข้างตึงนะครับ ต้องตั้งตัวนี้ไหมโรตารี่ กับไอตัวเนี้ยแก้ให้แล้วก็คือต้อง เนี่ยความนืดมันต้องประมาณนี้เนี่ยโอเคเลย เลือกตั้งตัวนี้อย่างเดียวนะ โอเคเดี๋ยวซ่อมก่อน ตัวนี้เป็นกะโหลกนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับเก่าแล้วแล้วก็มันจะเป็นร่องเวลาเราปรับน็อตบีบเส้นได้ตัวเนี้ยมันบีบไม่ได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วก็ ตัวกดผ้า นะครับกดผ้าไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนแค่2ชิ้นก็โอเคครับ
เออใหญ่ทีเนี้ยจะได้เลยทีเนี้ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
โอ้ย ดีใจไหมนี่ได้แล้ว
ดีใจ
ได้ทำงานแล้วดีใจแล้ว
ดีใจมาก <laughs> ดีใจมาก
พอดีไม่ค่อยมีช่างซ่อมตอนนี้
นั่นแน่ฉายไม่มีเลยทีเนี้ยฉังไม่มี
อ๋อดีใจนะ
ดีใจมากเนี่ย
ดีใจแล้วมีงานทำแล้ว
งานเช้าเลยทีนี้
เย็บจับแล้ว
ฉายหน่อยจี้
นะ คนขับรถมาด้วย มาช่วย
ผ่านแล้ว
ผ่านนะผ่านไหม
ผ่านผ่าน
โอเคไหม
โอเค
โอ้จะได้โอเคครับขอบคุณมากที่นี่ที่ไหนนะ
ใช้ได้ใช้ได้ หย่อนไซ
ย่อนไซนะโอ้ช่างมาแต่ไหนอ่ะ
ช่างมาปัตตานี
โอ้ ช่างไกลมากกาส้มแพงกัน
ช่างมาไกลหมากเนี่ยมาซ่อมจักให้เป็นหย่อนไซ
แพงกัน
ช่างมาไกลหมากมาจากปัตตานี
โอเคขอบคุณครับ